โอกาสดีอย่างนี้ไม่มีตรงหน้า อย่าปล่อยเวลาให้มันเลยผ่านหายไป เปิดกลเม็ด เคล็ดลับอาชีพหลากหลาย เพิ่มทางรายได้ดีกว่าปล่อยให้เสียเวลา เติมแต่งสีสันสร้างงานให้มีมูลค่า อีกหนึ่งราคาคมคิดสกิดแอปพรายขอดเก็บความคิดสร้างศิลป์เติมติดสไตล์ เข้ารวมอยู่ในกลเม็ดเคล็ดอาชีพ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการกลเม็ดเคล็ดอาชีพเช่นเคยนะคะ รายการที่จะนำเอาเรื่องของเคล็ดลับต่างๆ ในเรื่องของการสร้างสรรค์ชิ้นงานนะคะ มาถ่ายทอดแล้วก็มานำเสนอกันนั่นเองนะคะเพื่อที่จะให้คุณผู้ชมนั้นสามารถที่จะไปประดิษฐ์เป็นชิ้นงานต่างๆ ที่สวยงามแล้วก็สร้างสรรค์นะคะ เอาไว้ใช้เองในชีวิตประจำวันก็ได้ หรือว่าจะนำเอาไปต่อยอดเป็นอาชีพต่างๆ ก็ได้ด้วยนะคะ หลายครั้งที่เรานำมาถ่ายทอดกันนะคะก็เป็นงานที่เรียกได้ว่าทำง่ายๆ แต่ว่าสามารถเพิ่มมูลค่าได้นั่นเองนะคะ ซึ่งผู้ที่มาถ่ายทอดเรื่องราวดีๆกับเรานั่นก็คือท่านดร.สุภาจุลคุปต์นั่นเองค่ะ เป็นอาจารย์คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยี ราชมงคลธัญบุรีนั่นเอง วันนี้อาจารย์อยู่กับเราในรายการแล้วค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะก่อนอื่นเดี๋ยววันนี้บอกคุณผู้ชมก่อนนะคะว่าในส่วนของงานประดิษฐ์ที่เราจะทำกันนะคะอย่างที่เห็นอยู่บนโต๊ะนี้นะคะก็คือการประดิษฐ์ไม้โยกจากไม้นั่นเองนะคะต้องบอกว่าเป็นของตกแต่งบ้านได้
ค่ะ เป็นของขวัญของที่ระลึกก็ได้ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ดีไซน์ตามสไตล์ของคนที่รับก็ได้ด้วย ก่อนอื่นให้อาจารย์แนะนำอุปกรณ์ต่างๆ แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยไปดูขั้นตอนเรื่องของวิธีการทำกัน วันนี้เราใช้อุปกรณ์อะไรบ้างคะอาจารย์คะ
ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะที่สำคัญก็คือตัวไม้นะคะ
ค่ะ
ไม้ตัวนี้นะคะก็เป็นไม้ฉลุที่นักเรียนนะคะเขาจะทำการฝีมือกันนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีแบบค่ะ
ค่ะ
อันนี้แบบเดี๋ยวเราจะอธิบายเพิ่มเติมทีหลังนะคะ ว่ากี่ชิ้นอะไรบ้าง
ค่ะ
ค่ะ ก็มีภูกัน แปรง กรรไกร คัตเตอร์ แล้วก็เลื่อยฉลุ
ค่ะ
กาววิทยาศาสตร์สำหรับติดไม้นะคะ
ค่ะ
ตาสัตว์ สีอะคริลิก ค่ะ สีน้ำมันที่เป็นสเปรย์พ่นเนี่ย กระดาษทรายที่ใช้ก็มี2อย่างนะคะ คือกระดาษทรายละเอียดกับกระดาษทรายหยาบ กระดาษทรายละเอียดนะคะ แต่อันนี้จะเป็นกระดาษทรายที่เราขัดไม้ก็ได้ ขัดเหล็กก็ได้ กระดาษทรายหยาบนะคะ ขัดก่อน ขัดให้ได้ที่แล้วจึงมาใช้กระดาษทรายละเอียดเนี่ยเก็บงานอีกครั้งหนึ่งนะคะ งานก็จะออกมาเรียบสวยค่ะ
ค่ะ อันนี้ที่อาจารย์เอามาเนี่ยเป็นแบบ แต่ว่าเดิมๆที่เราเคยเห็นที่เป็นไม้โยกลักษณะแบบนี้เนี่ยเขาไม่ได้ทำเป็นชิ้นงานแบบนี้ใช่ไหมคะอาจารย์
ค่ะเขาจะใช้กลึงเป็นไม้ชิ้นใหญ่เลยนะคะต้นทุนก็จะสูง
ค่ะ
แล้วก็น้ำหนักมาก
อืม
อันนี้ก็น้ำหนักเบานะคะ
ค่ะ
ส่งเมืองนอกก็ได้
อืม
ก็อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือก็ไม่ต้องมีหลายชิ้นมาก
อืม
นะคะ ก็มีแค่เลื่อยฉลุอย่างเดียวก็ทำได้แล้ว
นะคะ ค่ะ อันนี้บอกว่าอาจารย์คิดค้นขึ้นเองนะคะเดี๋ยวเรามาดูเคล็ดลับกันว่าจะทำอะไรยังไงนะคะ
ค่ะ
เริ่มแรกจากในส่วนของแบบก่อน
ค่ะ
ค่ะ
ก่อนอื่นต้องแนะนำเรื่องแบบนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าไม้ที่เราใช้เนี่ยเป็นไม้แผ่น
ค่ะ
บางๆนะคะ เราก็จะมีแบบส่วนที่เป็นหัวเนี่ยค่ะนะคะ
ค่ะ
เวลาเราฉลุหรือตัดออกมาเนี่ยก็ทำแค่เพียง1ชิ้น
ค่ะ
นะคะ ส่วนลำตัวนะคะ ชิ้นนี้นะคะ
ค่ะ
ก็ตัด2ชิ้น และส่วนที่เป็นขาสำหรับไว้โยกนะคะก็ตัด2ชิ้น
อืม ค่ะ
ค่ะ และนอกนั้นก็จะเป็นส่วนที่เป็นมือจับ เป็นขาเหยียบนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นที่วางเท้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีอะไรนะ กั้นขา
ค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็ตัด1ชิ้น แล้วก็กั้นขาเนี่ย2ชิ้นนะคะ แล้วก็มีที่วางเท้า1ชิ้น อันเนี้ยส่วนม้าตัวนี้เราออกแบบมาเนี่ยเป็นเชิงแบบเหมือนการ์ตูนเล็กๆนะคะ
ค่ะ
ก็จะดูน่ารักน่ารักค่ะ
หลังจากเรามีแบบละนะคะ
มีแบบแล้วเราก็ตัดออกมานะคะ
ค่ะ
แบบเนี่ยเราควรจะหากระดาษแข็งหน่อยวางรองนะคะเนี่ยตัดออกมาเป็นชิ้นๆ
ค่ะ ค่ะ เอาไปทำอะไรต่อคะอาจารย์
เราก็มาลอกแบบนะคะ
ค่ะ
ขนาดของไม้อะค่ะ
ค่ะ
เราต้องวางสลับไปมาจะได้เพื่อประหยัด
อืม
นะคะหนึ่งแผ่นอย่างขนาดนี้ก็จะได้2ตัว
ค่ะ
นะคะ ก็วางแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะใช้เลื่อยฉลุออกมาเป็นชิ้นๆ
ค่ะ อย่างไม้ชิ้นหนึ่งก็ประมาณที่ขายอยู่ก็ประมาณสัก30กว่าบาท 40บาทใช่ไหมคะ
ค่ะ ถ้าไซส์เล็กๆอย่างนี้ก็28 บาท
อ๋อ 28บาทเอง
ค่ะไซส์ใหญ่ก็จะแพงขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะแต่ได้2 ตัวเลย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ เราได้แบบลอกแบบลงบนไม้แล้วนะคะ ทีนี้หลังจากนี้เนี่ยเราก็คงจะต้องมาเรียกว่าฉลุหรือว่าเลื่อยนะคะ
ค่ะ ฉลุ ค่ะ
เป็นชิ้นๆออกมาค่ะคุณผู้ชม
เลื่อยฉลุเนี่ยนะคะ เป็นเลื่อยการฝีมือของเด็กๆอะนะคะ
ค่ะ
เด็กๆก็สามารถทำได้ ถ้าเกิดเราเลื่อยไม่เก่งแล้วก็วานลูกหลานก็ได้นะคะ
<laughs>
แต่จริงๆแล้วก็ทำไม่ยากนะคะ
ค่ะ
ใส่ใบเลื่อยเนี่ยก็อย่าตึงจนเกินไปจะขาดง่าย
ค่ะ
นะคะ ก็ เลื่อยเดี๋ยวเราลองเลื่อยดูนะคะ
ค่ะ
อาจารย์ก็ยังเลื่อยได้เลยนะคะ
ค่ะ <chuckles>
ยามไม่มีเด็กๆใช้เราก็เลื่อยเอง
ค่ะ
เนี่ยค่ะเราเลื่อยเราก็ค่อยๆ
ตั้งฉาก
หามุมค่ะหามุมที่ใกล้กับริมไม้นะคะ
ค่ะ อืม
ค่อยๆดัน
ค่ะ
ถ้าในส่วนที่
จริงๆค่ะ
ระวังนะคะอย่าไปเข้า ในแบบ
ค่ะ
เลื่อยนี่จะคมอยู่แล้วค่ะจะค่อยๆไม่ ต้องใจเย็นอีกแล้วนะคะ
ค่ะ <chuckles> น่าจะต้องใช้เวลาเหมือนกันนะคะในการเลื่อย
จะ ค่ะอันนี้จะช้าตอนที่เราเลื่อยเนี่ยค่ะถ้าเราไม่ชำนาญอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะใช้เวลามาก
อืมแต่ถ้าเด็กๆที่ทำงานฝีมือถนัดนี่ก็น่าจะ รวดเร็วเหมือนกันแต่ว่าอย่างมุมโค้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
มันจะยากไหมคะหรือว่าใบเลื่อยมันจะขาดไหมคะ
ไม่ มุมโค้งเนี่ยก็จะไม่ยากค่ะต้องเราค่อยๆผ่อนมือหน่อย
ค่ะ
นะคะแต่ส่วนที่เป็นช่องอย่างเช่นอย่างมี
อืม
ที่จะใส่มือจับ
ค่ะอืม
ใส่ตรงหางเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ตรงนี้เราอาจจะต้องเจาะนำก่อน
ค่ะ
ใช้หมุด ตะปูแข็งๆค่ะ ตะปูเจาะคอนกรีตอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ ค่ะ
นำให้เป็นรูแล้วก็เอาใบเลื่อยเนี่ยใส่เข้าไป
ค่ะ
ก็ได้
อืม
นะคะ
ก็จะได้งานที่ละเอียดมากขึ้นนั่นเองนะคะคุณผู้ชมเสร็จแล้วเนี่ยถ้าเราเลื่อยออกมาวางแบบลงไปแล้วก็เลื่อยออกมาเป็นชิ้นงานเรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะก็จะเป็นลักษณะแบบที่อาจารย์นำมาโชว์นะคะนี่ก็คือชิ้นงานที่เราเลื่อยออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้เราเลื่อยออกมาแล้วเราต้องทำยังไงต่อคะอาจารย์
เนี่ยค่ะหนึ่งตัวก็ใช้แค่5ชิ้นเอง
ค่ะ
นะคะอันนี้คือชิ้นที่เป็นส่วนหัว
ค่ะ
นะคะทีนี้ถ้าเกิดเรา จะให้ลำตัวของม้าเนี่ยกว้างขึ้นเราก็จะต้องใช้ ตัวนี้ค่ะที่เป็น
อืม
ระวังนะคะอย่าใส่
ผิดด้าน <chuckles>
สลับกันนะคะ <laughs> ถ้าเกิดใส่สลับกันเนี่ยม้าอาจจะเบี้ยวๆก็ได้
อ๋อก็คือเพิ่มลำตัวม้าให้มันดูแบบสมจริง
ค่ะให้เพิ่มความหนานะคะ
ค่ะ อา
ส่วนกาวที่ใช้นะคะก็จะต้องเป็นกาวเนี่ยค่ะกาววิทยาศาสตร์
ค่ะ อืม
ก็ระวังนิดนึงนะคะเพราะว่ามันจะ
บอกว่า
อันตรายนิดหน่อย
ค่ะ แห้งง่ายมากด้วยใช่ไหมคะแห้งเร็ว
แห้งเร็วค่ะค่ะ
ค่ะก็เพิ่มลำตัวให้มันมีความหนามากขึ้น
เราก็หยด กาวลงไปเลยนะคะ
ค่ะ
หยดไปนิดหน่อยเดี๋ยวเราจะหยอด เข้าไปอีกทีหนึ่งเพราะว่า ถ้าเราไปทาเลยเนี่ยกาวนี่จะแห้งเร็วแล้วเขาจะเป็นน้ำมันจะไหลอะค่ะ
อืมก็ทานิดหน่อยพอให้มันติดแล้วเดี๋ยวเราค่อยหยอดอีกทีนะคะอันนี้ก็ประกบลงไป
ค่ะ
ก็ต้องเล็งดีๆให้พอดีกัน
ค่ะ
นะคะเพื่อความสวยงามของชิ้นงานนั่นเอง
นี่ค่ะก็จะติดละ
ติดแล้วเรียบร้อยง่ายมากๆเลย
<laughs> เกือบจะเป็นม้าแล้วนะคะ
ค่ะ
เสร็จแล้วเนี่ย ถ้าเราจะทำไปเลยคือ ที่มันมีร่องๆเนี่ยเราก็ค่อยๆหยอดไปเล็กน้อยก่อนค่ะ
อ๋อหยอดกาวลงไปเลย
กาวก็จะลงไปข้างล่าง
ค่ะ
นะคะ ต่อไปชิ้นที่2
อา ค่ะก็มาเพิ่มอีกฝั่งหนึ่ง
เล็งหน่อยก็ได้นะคะเดี๋ยว สลับ กับหน้ากับหลังอะไรนี้ก็เป็นไปได้นะคะ
ค่ะ
ก็ใส่กาวลงไปเลย
ค่ะ จริงๆเราก็จะเห็นได้ว่าขั้นตอนที่อาจจะต้องใช้เวลามากที่สุดก็อาจจะเป็นตอนเลื่อย
ตอนเลื่อยค่ะอันนี้ก็แป๊บเดียว
ค่ะแต่ตอนอื่นๆก็ ทำง่ายๆเลยนะคะ
ได้เริ่มได้ความหนาแล้วเห็นไหมคะ
อา ค่ะเริ่มอ้วนท้วนขึ้นมาแล้วม้าของเรา
เริ่มอ้วนแล้ว ฮะตั้งอยู่นะ
ค่ะ ตั้งอยู่ด้วย
ต่อไปก็จะเป็น ส่วนที่เป็นขาโยก
ค่ะ
นะคะก็จะเป็นลักษณะเหมือนคู่กันอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ทีนี้เวลาเราดู จะมีช่อง
ค่ะ
นะคะท่านผู้ชมคงเห็นนะคะมีช่องตรงนี้เราเลื่อยเผื่อไว้เพราะว่าเอาไว้จะใส่ไม้สำหรับเป็นขาเหยียบเป็นที่เหยียบเท้าวางเท้าอะค่ะ
อ๋อค่ะ
ก็หยอดกาวเลยนะคะ ที่วางเท้าก็ต้องอยู่ด้านหน้านะคะ
ค่ะ
ใส่กลับไปอยู่ด้านหลังไปไม่ถึง
เล็งให้ดี <chuckles>
เนี่ยค่ะเราก็ดู
ค่ะแล้วก็
ทำง่ายค่ะแล้วก็ไม่ใช้เวลาเยอะแค่ตอนเลื่อยเท่านั้นเอง
ค่ะ จำเอาไว้แม่นๆเลยขั้นตอนนี้ก็คือที่เหยียบต้องอยู่ด้านหน้า
ค่ะ
นะคะ เราได้ฝั่งหนึ่งละ
ต่อไปก็มาทำ
อ๋อตรงตัวตรงกลางก็ไม่ต้องมีก็ได้ใช่ไหมคะ
ไม่ต้องมีค่ะเพราะว่าเราจะต้องมีเว้นช่องว่างไว้สำหรับให้มันโปร่งอะค่ะ
อืม อ๋อ
อันนี้ก็หยอดกาวไปเหมือนเดิม
ค่ะ ก็ประกบไปอีกฝั่งหนึ่งก็จะกลายเป็นม้าโยก เริ่มจะ
แป๊บเดียวเสร็จแล้วเห็นไหมคะ
ชัดเจนแล้วค่ะ
ตอนวางก็เล็งนิดหน่อยนะคะ
อืม
เพราะว่ากาว
ขั้นตอนที่ต้องระวังนี่คือตรงที่ติดเนี่ยนะคะ
ค่ะ เพราะว่ากาวเนี้ยติดแล้วก็จะลื้อยากค่ะเพราะไม้มันเป็นไม้ที่ไม่แข็งแรงมาก
ค่ะ
เนี่ยค่ะก็จะได้มาและโยกได้แล้วด้วย
ค่ะ
นะคะแต่ยังไม่สวยนะคะเราก็ต้องเอามาแต่งนิดหน่อย
ค่ะ ค่ะ เรายังเห็นเป็นชิ้นๆอยู่ นะคะ
ใช้กระดาษทรายนะคะ
ค่ะ
กระดาษทรายเนี่ยก็มีหลายเบอร์นะคะถ้าเป็นขัดตัวม้าเนี่ยเราก็ใช้กระดาษทรายหยาบขัดก่อน
ค่ะ
นะคะแล้วก็ตามพอขัดได้ที่แล้วเราก็ตามด้วยกระดาษทรายละเอียด
ค่ะ
นะคะแต่ถ้าเกิดกรณีที่อย่างเงี้ยมันอาจจะยังไม่สวยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ม้ายังดูสี่เหลี่ยม
อา
เราก็ใช้คัตเตอร์เนี่ยค่ะ ก็ต้องระวังนิดนะคะใช้คัตเตอร์เนี่ยค่อยๆปาด
อืม
เนี่ยค่ะปาด เพื่อที่จะได้
ให้มีความมน
ค่ะจะได้มน ก็ระวังมือนิดนะคะ
ค่ะ
สำหรับเด็กๆนะคะ เขาเรียกว่าเกลาไม้นะคะ
ค่ะ อ๋อให้มันมนแล้วก็ดูแบบเรียบเนียนมากขึ้น
ใช่จะได้โค้งแล้วก็สวยงาม
ค่ะ
พอหลังจากเกลาเสร็จเนี่ยเราค่อยมาขั
ค่ะ
ดด้วยกระดาษทรายหยาบก่อนนะคะ กระดาษทรายเราก็ตัดเป็นชิ้นเล็กๆให้เหมาะกับ
อืม
ตัวม้า
ค่ะถนัดจะได้ถนัดด้วย
ค่ะ อาจจะม้วนไปเล็กๆเนี่ยค่ะก็ค่อยๆขัดไป
ค่ะ
แป๊บเดียวมันจะเนียนสวยเลย
ค่ะ
นะคะ นี่ค่ะ
น่าจะง่ายกว่าแบบเดิมๆที่เขาทำกันเยอะเหมือนกันนะคะอาจารย์
ค่ะ
อันนั้นน่าจะต้องใช้เครื่องมือที่หนักหน่อย
นั้นอาจจะต้องใช้เครื่องกลึง
ค่ะ
แล้วก็ใช้เวลานานอาจจะ ไม่นานแล้วแต่แบบแต่ว่าก็จะต้องลงทุนสูงหน่อยค่ะ
ค่ะ ต้องเชี่ยวชาญหน่อย
เนี่ยค่ะเห็นไหมพอเราขัดมันจะเป็นรอยมน
ค่ะ
ขัดจนให้ละเอียดเลยนะคะ
ค่ะ
ถ้าเราทำเรียงไว้เยอะๆเราก็อาจจะไปใช้เด็กนั่งขัดก็ได้ดูทีวีไปขัดไป
อืม ค่ะ
นะคะขัดไปจนให้มันแบบเนียนเลยนะคะตกแต่งให้สวยงาม
ค่ะ
เนี่ยค่ะ ก็จะเป็น
มาแบบนี้ ค่ะ ก็เริ่ม โอ้โห สวยงามและรูปทรง
รูปทรงได้แล้วนะคะ
นะคะทีนี้ก็อาจจะขาดสีสัน
ใช
นะคะเดี๋ยวเราค่อยไปเติมสีสันกัน
่
แต่ทีนี้ว่าในส่วนของไอ้ที่เหยียบต่างๆเนี่ย เราต้องติดเลยไหมคะอาจารย์
เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปทำสีค่ะเราก็หลังจากเราขัดแล้วเรียบร้อยใช่ไหมคะเราตัดอันนี้ตามแบบที่เมื่อกี้ให้ดูแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เตรียมไว้นี่เป็นที่เหยียบวางเท้านี่หูจับ
อืม
อันนี้ก็เป็นต้องกั้นเพราะว่าในส่วนตรงนี้ค่ะ ถ้าเราไม่กั้นเนี่ย ไม้ตรงนี้อาจจะ เข้ามาไม่ได้ องศามันจะโยกแล้วไม่สวยอะค่ะ
อืม ค่ะ ก็ต้องใส่เข้าไปตรงกลางด้วย
ใช่ เราใส่ไปก่อนก็ได้ค่ะแล้วเดี๋ยวเอากาวหยอดตาม
ค่ะ ก็น่าจะง่ายกว่า
เนี่ยค่ะ
ค่ะ อืม
ใส่ไปก่อนแล้วเดี๋ยวกาวหยอด
ค่ะ ก็ต้องอาจจะวัดขนาดความกว้างนะคะ
ค่ะ
ว่าห่างกันแค่ไหน
พอใส่แล้วเล็งนิดนึงก็ได้ค่ะว่า
ค่ะ
ได้มุมหรือยังโยกแล้ว
อา
สมดุลไหม
ค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะ ส่วนอันนี้เราก็จะไว้ตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราติดกาว
ค่ะ เป็นที่เหยียบ
ค่ะ
ก็ใช้ไม้เดียวกันเนี่ยใช่ไหมคะ
ส่วน ไม้เดียวกันเนี่ยค่ะ ก็เลื่อยไว้ตามแบบอย่างละหนึ่งชิ้นยกเว้น
อืม
ตรงที่กั้นขาเนี่ยค่ะ
ค่ะ อย่างมือจับหรือว่าที่เหยียบนี่ก็คือเราใส่ไปก่อนแล้วใช้ กาวหยอดตาม
ค่ะ ส่วนอย่างมือจับเนี่ยค่ะบางทีเราใส่ไปแล้วเนี่ยมันอาจจะมีร่อง
อืมค่ะ
ก็ไม่ต้องตกใจนะคะเดี๋ยวเราเอาขี้เลื่อยผสมกาวแล้วก็อุดเข้าไป
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ พอเราได้ม้าโยกอย่างนี้แล้ว เราก็จะไปทำสีให้สวยงามนะคะสีเหมือนในตัวอย่างที่โชว์ไว้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
เราอาจจะพ่น
อืม
โดยใช้สีสเปรย์
ค่ะ
หรือว่า ติดลายเพ้นลายอะไรอย่างนี้ก็ได้
ค่ะ
นะคะตามความชอบ
ค่ะ
เหมือนอันนี้เป็นม้าลายก็ได้นะคะ
คุณผู้ชมก็จะเห็นได้ว่า เวลาตั้งโชว์มันก็ให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันไปเลยนะคะ
ค่ะ
อย่างเป็นม้าลายก็มีเป็นลายจุดก็มีหรือว่าถ้าอยากจะได้แบบสไตล์หวานๆนะคะ ก็คือด้านขวามือของดิฉันนี้ ก็คือเป็นลวดลายที่บอกว่าเพ้นเอาก็ได้
เพ้น อันนี้ก็เอาภาพมาผนึกก็คือเป็นเดโคพาดอะค่ะ
อ๋อค่ะ ที่เราเคยเรียนรู้กันไปแล้ว อาจารย์เคยมาถ่ายทอดแล้วนะคะ ว่าทำยังไงก็อันนี้ก็เอามาประยุกต์ใช้ก็จะเห็นได้ว่าลวดลายก็สวยงามนะคะคุณผู้ชม
ค่ะ
ก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่ง
ค่ะ
นะคะ
เป็นลายดอกไม้ลายอะไรก็แล้วแต่เราชอบเลยค่ะ
อา ค่ะ ก็ให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันไปเลยนะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของการทำสีกันดีกว่า
ค่ะ
ว่าเราจะต้องทำยังไงนะคะหัวใจสำคัญอยู่ตรงไหน ทีนี้เราจะทำสีกัน
ค่ะสีที่จะแนะนำนะคะก็ควรจะเป็นสีสเปรย์ซึ่งเป็นสีน้ำมันอยู่แล้วนะคะเพราะพ่นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันจะเหมือนกับป้องกันดูแลรักษาไม้ด้วย
อืมค่ะ
มอดแมลงไม่กินนะคะแต่ส่วนใหญ่ไม้การฝีมือเนี่ยเขาก็จะอบมาแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ก็จะไม่มีปัญหาอะไรหรืออันที่สองนะคะสีที่จะใช้คือสีอะคริลิก
ค่ะ
นะคะสีอะคริลิกเนี่ยจะเป็นสีที่มีกาวแล้วก็มีเนื้อสีเยอะ เพราะฉะนั้นเวลาเอามาทาก็จะสวยงามดี
ค่ะ
นะคะแต่ว่าสีอันนี้พอสุดท้ายเราต้องเคลือบเคลียร์หรือว่าเคลือบเนี่ยแลกเกอร์เงาอะไรอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้สวยงาม
อืม ค่ะ อืม
นะคะแต่นี้เทคนิคการทำสีนะคะ เราก็เตรียม นี่เลยต้องมีลวดนะคะลวดตัวนี้ถ้าเราไปวางม้าโยกแล้วเราก็พ่นก็อาจจะมีบางส่วนที่ไม่โดนสีนะคะอันนี้อาจารย์ก็คิดขึ้นมาทำไงให้มันง่ายๆก็เอาไปแขวนไว้
ค่ะ อืม ง่ายนิดเดียวเลย
ค่ะ <laughs> เอาไปแขวนไว้แล้วก็พ่นนะคะเดี๋ยวลองพ่นตรงนี้ให้ดูนิดนึงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
สีสเปรย์ ก่อนใช้นะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะตามที่สะดวกนะคะท่านผู้ชมสะดวกที่ว่าจะซื้อ
ค่ะ
ยี่ห้ออะไร เราพ่นนะคะก็พ่นห่างๆก่อนรอบแรก
ค่ะ
พ่นไปไม่ต้องอย่าใจร้อนนะคะไปพ่นหนาเลยสีมันจะไหลนะคะพ่นบางๆเนี่ยค่ะพ่นบางๆก่อนรอบแรก
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อถ้าเราใช้ลวดแบบนี้มันก็
ไม่เปื้อนมือด้วยแล้วก็สะดวก
ค่ะจะไม่เปื้อนมือแล้วก็จะทั่วด้วย
ใช่ค่ะ
นะคะ
เราสามารถพลิกไปตรงไหนก็ได้
อืม
เนี่ยค่ะพ่นนะคะรอบที่หนึ่ง บางครั้งไม้เนี่ยถ้าเนื้ออ่อนเนี่ยอาจจะมีเสี้ยนขึ้นมาแล้วก็ขัดนิดนึง
ค่ะ
นะคะเราทำหลายๆรอบก็ได้ นะคะพ่นสัก2รอบ3รอบ
ค่ะนะคะก็ อันนี้เราต้องพ่นสักกี่รอบนะคะอาจารย์
สัก2รอบก็ได้ค่ะ
สองรอบนะคะ
ค่ะ ถ้าเราขัดดีแล้วนะคะ2รอบก็พอ ก็แขวนทิ้งไว้ให้แห้งพอแห้งเราก็จะมาแต่งเติมลวดลาย
ค่ะ
นะคะ
ได้ตามใจชอบเลยก็มีหลากหลายเทคนิควิธีเหมือนกันนะคะ
ค่ะ อย่างอันนี้เราจะจุดๆก็น่ารักนะคะอย่างเหมือนในตัวอย่างอันนั้นมีแม่กับลูกพ่อยังไม่มีเดี๋ยว
ค่ะ เดี๋ยวเราทำพ่อ <laughs> ค่ะ
อันนี้จะทำเป็นตัวพ่อนะคะ
ก็จะมาเป็นจุดๆสีดำแล้วก็ หางนี่ก็อาจจะทำเป็นอีกสีหนึ่งก็ได้นะคะคุณผู้ชมก็จะเพิ่มความสวยงามได้มากขึ้นนั่นเองอันนี้ก็คงจะต้องใช้เรื่องของศิลปะเข้ามาช่วยนะคะอันนี้เดี๋ยวเราจะทำเป็นลายจุดนะคะสีดำ
ค่ะ ค่ะ แต่ม้าเนี่ยนะคะถ้าจะสวยเนี่ยตัวหางตัวแผงคออาจจะเป็นสีพื้นดำหมด
ค่ะ อ่า
เนี่ยค่ะก็ ทาไปเลย
แล้วก็ตรงปากด้วยไหมคะจะได้เหมือนกับลูกเลย่
ค่ะใช
ค่ะ ก็แต่งที่หาง
คือพวกไม้พวกนี้บางทีสีเนี่ย ท่านผู้ชมอาจจะตกใจว่าเอ๊ะทาแล้วไม่เรียบ บางครั้งอาจจะทาสัก2รอบค่ะ
อืมใช่ค่ะ ค่ะ
รอบแรกแห้งแล้วเราก็ทารอบที่2
เพื่อความคงทนด้วยแล้วก็เพื่อความสวยงามด้วย
ค่ะ
อย่างถ้าเราทาไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะอาจารย์เวลาสีพวกนี้ถ้าทาลงบนไม้เนี่ยมันต้องทิ้งไว้นานไหมคะกว่าจะแห้ง
อ๋อสีนี่แป๊บเดียวก็แห้งแล้วค่ะไม่นาน
อืม ค่ะ
นะคะ ทาแผงคอหน่อยจะได้เหมือน ม้า
ค่ะ
<laughs> ได้ดูน่ารักอะค่ะ เพราะม้านี่เราทำแบบสไตล์เป็นเหมือนพวกการ์ตูน
ค่ะ
นะคะ
ของพวกนี้จริงๆก็ตั้งโชว์ได้หรือว่าถ้าบ้านไหนมีเด็กๆนะคะลูกเล็กๆเนี่ยก็สามารถเป็นของเล่นได้เหมือนกัน
ได้ค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าเราจะให้เด็กเล่นก็ต้องตั้งทิ้งไว้ให้กลิ่นสีหายไปก่อนนะคะ
อืมค่ะ
ตอนนี้เด็กเล็กก็ต้องไม่นำเข้าปากนะคะถึงจะปลอดภัย
ค่ะ ถ้านอกจากนี้แล้วก็เอาเป็นของฝากก็ได้ด้วย
ค่ะ
นะคะก็อาจจะตกแต่งในสไตล์ที่คนที่เป็นผู้รับเนี่ยชื่นชอบนะคะอาจจะเป็นสีที่เขาชอบ ลวดลายที่เขาชอบนะคะอันนี้ก็น่าจะเป็นของขวัญได้อย่างดีแล้วก็อาจจะทำแพคเกจจิ้งนะคะสวยๆก็อาจจะเพิ่มมูลค่าได้เหมือนกัน
ค่ะสวยๆได้เลย แล้วก็ออกแบบลายก็ได้นะคะสวยๆหรือครูอาจารย์อยากจะให้เด็กๆเนี่ยทำเป็นสื่อ
ค่ะ อืม
ออกแบบเป็นตัวสัตว์อย่างชนิดอื่นนะคะ
ค่ะ
ก็น่ารักแล้วก็ไม่ได้ลงทุนอะไรมาก
ค่ะจริงๆงานแบบนี้เนี่ยเด็กชั้นแบบประถมมัธยมจริงๆก็ทำได้นะคะอาจารย์
ทำได้ค่ะไม่ยากค่ะเพราะว่าเด็กมัธยมเนี่ยก็เรียนเรื่องการเลื่อยแล้วเลื่อยฉลุเนี่ยค่ะก็ใช้ได้
ค่ะ อืม ค่ะ ก็น่าจะน่ารักดีนะคะอันนี้ก็เรากำลังทำลวดลายตรงตัวของม้านะคะ
จุดๆนี้ก็ไม่ต้องจุด เท่ากันหมดนะคะ
ค่ะ
เล็กมั่งใหญ่มั่งก็ถึงจะน่ารัก
อา
ค่ะก็ลง ให้ครบ
ค่ะ
ก็จะน่ารักดี
ทั้งสองฝั่ง
ค่ะ
นะคะแล้วก็เดี๋ยวรอให้แห้งนะคะก็จะเป็นม้าโยกละ นะคะอันนี้ถ้าทำเสร็จ
ค่ะ
ทั้งสองฝั่งแล้วนะคะแล้วก็ปล่อยให้แห้งเนี่ยอาจารย์มีตัวอย่างที่เราลงสีไว้เรียบร้อยนะคะ
เมื่อกี้ก็เอาไปตากไว้หลายตัวนะคะที่ทำ
ค่ะ
ไว้เป็นตัวอย่างให้ท่านผู้ชมดู พอเราทำเสร็จแล้วนะคะเราก็ ตายังไม่มียังไม่สวยนะคะเดี๋ยวก็ติดตา
อืม ค่ะ ก็เป็นตาที่สามารถซื้อได้ตาม ร้านเครื่องเขียนทั่วไปก็จะมีขายนะคะแบบนี้
ค่ะ เนี่ยค่ะใช้ตากลิ้งธรรมดา
ค่ะ
ตานี่นะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเขียนเองก็ได้ เพ้นเองก็ได้ค่ะ
อาค่ะ
แต่ถ้าเกิดเราติดตากลิ้งเนี่ย มันก็จะดูน่ารัก
อืม
นะคะ
เดี๋ยวนี้ตาที่เป็นตากลิ้งก็จะมีหลายรูปแบบมีแบบขนตาเป็นแบบม้าสาวก็ได้ <chuckles> ใช่ไหมคะ
ดู ใช่ มี ค่ะ มีให้เลือกหลายขนาด
อา ค่ะ
แล้วเวลาเลือกตาก็เลือกตาโตๆหน่อยก็จะดูน่ารักดี
อืม
กาวที่ใช้ติดตาเราก็ใช้กาววิทยาศาสตร์ นะคะ
ค่ะแต่อาจจะเล็งเสียก่อนว่าจะติดตรงไหน
ถ้าชำนาญก็ปึ๊บเลย
ค่ะ
<laughs> นะคะ
โอ้ออกมาน่ารักเลยนะคะยิ่งถ้าเราทำเป็นเซตเนี่ยหรือว่าทำแบบหลายขนาดเรียงกันเนี่ยนะขนาดเรียงกันเนี่ยเอามาตั้งโชว์ก็จะสวยดี
ค่ะ เราทำกล่องใส่ก็ยิ่งน่ารักนะคะ
ค่ะ
ก็เสร็จแล้วนะคะ
เสร็จแล้วเป็นม้าโยกนะคะที่ทำเองตั้งแต่เรื่องของแบบตั้งแต่ชิ้นงานเลยนะคะก็ออกมาสวยงามนะคะ
เนี่ย
ค่ะ
ครอบครัวอยู่ไหนคะ
นี่ครอบครัวเดี๋ยวส่งครอบครัวให้อาจารย์นะคะ
อันนี้แม่
อยู่กันครบเลยก็จะเห็นได้ว่าถ้าตั้งอยู่ด้วยกันเนี่ยคุณผู้ชมสวยมากๆเลยนะคะแล้วก็น่ารักค่ะ
อันนี้ลูกนะคะ ก็โยกด้วย
อืม อ๋ออย่างนี้ถ้าตั้งโชว์ในตู้โชว์นี้ก็คงจะสวยงามดี อันนี้ดิฉันชอบมาก
ค่ะ
เพราะว่าแบบว่าสวยงามมากแล้วก็จะออกสไตล์แบบว่าหวานๆนะคะคุณผู้ชมในส่วนของงานที่ทำตรงนี้ค่ะอาจารย์ ถ้าให้อาจารย์บอกว่าหัวใจสำคัญของการที่จะทำให้งานชิ้นนี้สวยงามสร้างสรรค์แบบนี้เนี่ยตรงไหนขั้นตอนไหนที่เราต้องระมัดระวังเป็นพิเศษค่ะอาจารย์
ค่ะ ก็คือการตอนฉลุเกลาแล้วก็เกลาให้เป็นตัวม้ามีสวดทรงองค์เอวอะไรเงี้ยค่ะถึงจะสวย
ค่ะ ค่ะ อืม
นะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือเรื่องของการ ทำลวดลาย
ค่ะ
ลวดลายเนี่ยก็อาจจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ เป็นติดกระดาษเดโคพาดหรือว่าทำจุดๆ หรือเพ้นลาย
อืม
ได้หลากสไตล์เลยนะคะ
ค่ะหรือว่าถ้าคุณผู้ชมเกิดสนใจบอกว่าโอ้ทำมานี่ง่ายไปแล้วล่ะอยากจะไปทำอย่างอื่นบ้างนะคะที่อาจารย์แนะนำเนี่ยมันสามารถทำเป็นสัตว์ชนิดอื่นๆหรือว่าประยุกต์เป็นรูปแบบอื่นๆได้ไหมคะอาจารย์
ได้ค่ะ อย่างตัวยีราฟค่ะ เราก็ต้องออกแบบ
ค่ะ
จริงๆแล้วจะต่างกันที่ส่วนที่เป็นตัวชิ้นกลางเนี่ยค่ะ
อืม
ชิ้นที่เป็นหัวเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ ก็ออกแบบมาให้ดูน่ารัก ก็เคยลองทำนะคะ ก็น่ารักดี
ค่ะ
ค่ะ
คือไม่ว่าจะเป็นสัตว์ชนิดไหนก็ตามแต่ก็คือเทคนิคก็จะคล้ายๆกันนะคะก็คือเรื่องของชิ้นกลางเนี่ยว่าออกแบบมาว่าจะเป็นสัตว์ชนิดไหน
ค่ะ ค่ะ
นะคะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าทำเป็นช้างล่ะคะอาจารย์
ช้างก็ได้
ตรง ตรงส่วนตัวเนี่ยอาจจะต้องหนาขึ้นไหมคะ
<laughs> ต้องเกลาดีๆหน่อย ค่ะ
เออก็อาจจะต้อง
อาจจะจาก1ชิ้นก็เพิ่มเป็น2ชิ้นอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะนะคะทีนี้ให้อาจารย์ลองเล่าให้ฟังอีกสักนิดหนึ่งนะคะว่าในส่วนของ การทำชิ้นงานแบบนี้หรือว่าแรงบันดาลใจที่อาจารย์บอกว่าแต่ก่อนโอ้โหทำยากมากจนอันนี้อาจารย์ภูมิใจมากๆว่าคิดขึ้นมาเองหมดทุกขั้นตอนเลยที่มาที่ไปทำไมอาจารย์ถึงคิดว่าเราน่าจะมาทำชิ้นงานแบบนี้อะค่ะ
คิดเอง ค่ะก็จริงๆแล้วคือตัวเองเป็นคนชอบม้าโยกอยู่แล้ว
อืมค่ะ
นะคะสมัยเด็กๆแล้วก็เล่นเป็นของเล่นอะไรเงี้ยนะคะก็เลยคิดว่าเอ๊ะทำยังไงนะที่ทำง่ายๆทำในบ้านได้
เออ ค่ะ
แล้วก็ สร้างเป็นอาชีพก็ได้ ชุดนี้นะคะถ้าเกิดขายเนี่ยก็ขายชุดหนึ่ง500 บาท
โอ้
ค่ะ
ที่เขาขายกันอยู่ใช่ไหมคะ
ไม่มีใครขายค่ะเพราะว่าตัวเองก็ไม่ได้ทำขายนะคะแต่
อ๋อ ค่ะ
ถ้าเกิดใครดูรายการนี้จบนะคะเอาไปทำก็คิดว่าจะสร้างรายได้ได้ดีเพราะว่าเคยมีคนมาติดต่ออยากได้
อืม ก็คือเขาให้ราคาที่ประมาณ
ใช่
500 กว่าบาทนะคะแต่ว่าถ้าคุณผู้ชมเนี่ยเอาไปประยุกต์เอาไปทำเนี่ยนะคะแล้วก็ออกแบบแพคเกจจิ้งดีๆก็อาจจะมีมูลค่ามากมายหรือว่าอาจจะใช้เทคนิคต่างๆมาประยุกต์ด้วยกันนะคะอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปก็อาจจะเป็นช่องทางหนึ่งในการที่เราจะสร้างรายได้ใช้เวลาของเราเนี่ยให้เป็นประโยชน์มากขึ้นนั่นเองนะคะก็ลองนำเอาไป
ค่ะ
ประดิษฐ์แล้วก็สร้างสรรค์นะคะในสไตล์ของตัวเองก็ได้วันนี้ต้องบอกว่าต้องขอบคุณดีๆนะคะสำหรับกลเม็ดเคล็ดลับต่างๆที่อาจารย์นำมาฝากกันนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เอาล่ะค่ะคุณผู้ชมคะก็จะเห็นได้ว่าเรื่องของการประดิษฐ์นะคะไม้โยกแบบนี้นะคะไว้สำหรับในเรื่องของการตั้งโชว์ก็ดีนะคะหรือว่าในส่วนของการที่จะนำเอาไปเป็นของฝากก็ดีทำได้ไม่ยากนะคะแล้วก็มีเคล็ดลับดีๆมาฝากกันแบบนี้นะคะแต่ว่าถ้าคุณผู้ชมที่อยากจะติดตามย้อนหลังหรือว่าในส่วนของเทปก่อนๆหน้านี้นะคะว่ามีงานประดิษฐ์อะไรที่น่าสนใจนะคะก็สามารถติดตามได้ที่ www.etvthai.tv นั่นเองค่ะและที่สำคัญที่สุดนะคะถ้าคุณผู้ชมมีข้อเสนอแนะหรือว่าจะติชมรายการนะคะก็สามารถติดต่อมาได้ที่ที่อยู่ที่ปรากฏนี้นั่นเองนะคะเอาละค่ะแล้ววันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมค่ะเราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
โอกาสดีอย่างนี้ไม่มีตรงหน้า อย่าปล่อยเวลาให้มันเลยผ่านหายไป เปิดกลเม็ด เคล็ดลับอาชีพหลากหลาย เพิ่มทางรายได้ดีกว่าปล่อยให้เสียเวลา เติมแต่งสีสันสร้างงานให้มีมูลค่า อีกหนึ่งราคาคมคิดสกิดแอปพรายขอดเก็บความคิดสร้างศิลป์เติมติดสไตล์เข้ารวมอยู่ในกลเม็ดเคล็ดอาชีพ